เขาก็ ซื้อบ้านเดี่ยวให้ นะคะ เราก็ย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่กว้างแล้วก็หลังใหญ่ ซึ่งมี 4 ห้องนอน สวัสดีค่ะทุกคน ป้า Myra ค่ะ Myra ชีวิตในอเมริกา เรามาคุยกันต่อ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วป้า Myra ได้พูดถึงตอนที่มาบุกเบิกโรงเรียนอนุบาลให้เขา แต่ว่า ซึ่งในตอนนั้นนะคะ เพื่อนป้า Myra ที่ทำมัคคุเทศก์ด้วยกันไปหุ้นกันเปิด ออฟฟิศทัวร์ ป้า Myra ก็เลยตัดสินใจว่า ด้วยความอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็เลยตกลงว่าจะไปเปิดออฟฟิศทัวร์กับเพื่อนป้า Myra ก็เลยบอกกับเจ้าของโรงเรียนบอกว่า หนูจะลาออกแล้ว หนูก็มาเซตระบบอะไรต่างๆของโรงเรียนให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่รอใบอนุญาตเท่านั้น นะคะ สมัยก่อนนี่การขอใบอนุญาตโรงเรียน ในขณะที่ดำเนินการนั้น เราสามารถที่จะเปิดทำการเรียนการสอนได้นะคะ ทีนี้ ทางเจ้าของโรงเรียนเขาก็เลยบอกว่า แล้วผมจะทำต่อยังไงอะ คือผมไม่มีความรู้ด้าน โรงเรียนเลย ด้านการศึกษาเลยนะคะ ความจริงแล้วนะคะ เราวางระบบไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว คนที่มาทำต่อจะดำเนินการต่อได้เลย แต่ว่าจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านการศึกษาพอสมควร คือเข้าใจในระบบของโรงเรียนอนุบาลและก็เนอร์เซอรี่นะคะ ในที่สุดเจ้าของโรงเรียนเขาก็เสนอว่าถ้างั้นน่ะครูเซ้งโรงเรียนผมทำได้ไหม นี้ป้า Myra ตอนนั้นน่ะนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคไหนๆเราก็บุกเบิกมาแล้ว นะเข้าที่เข้าทางแล้ว ถ้าเราทำต่อมันก็จะดีอีกอย่างหนึ่งเราทำด้วยตัวของเราเองนะเป็นธุรกิจของเราเองถึงแม้เราจะเช่าหรือเซ้งเข้ามาก็ตามนะคะป้า Myra ก็เลยปรึกษากับ ป้าป๊านะคะ คือย้อนนิดนึงนะคะป้าป๊าคนที่เขาดูแลป้า Myra กับลูกๆ แต่ว่าตอนนั้นป้า Myra ยังไม่เรียกว่าเป็นแฟนกัน คือป้า Myra ไม่มั่นใจในตัวเขา เพราะว่าเขาก็ทำงานทั่วโลกนะคะ ไปตามประเทศต่างๆ แล้วแต่บริษัทจะส่งไป ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง ไม่มั่นใจในตัวเขาก็เลยไม่ได้เรียกว่าเป็นแฟนนะคะ เป็นเพียงคนคบกัน แต่ป้า Myra กับลูกๆ จะเรียกเขาป้าป๊าซึ่งเขา ดีและเขาดูแลป้า Myra กับลูกๆมา ตลอด เราจะเจอกันช่วงที่ป้า Myra หยุดนะคะ คือวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะพาลูกๆไปเที่ยวพญาปาร์คไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวกรุงเทพเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในประเทศไทย ป้า Myra ก็จะพาลูกๆไปด้วย ไปไหนก็คือ เราจะมีลูกไปด้วยตลอดนะคะ ซึ่งตอนนั้น ป๊าป๊าเขาก็บอกว่าโอเค ฉันจะลงทุนให้มันเป็นเงินที่ไม่กี่แสนหรอกไม่แพง ฉันจะลงทุนให้แล้วกันและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งถ้าเธอ ไม่มีฉันเธอจะได้ดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวได้ โดยไม่เดือดร้อนเขาก็บอกอย่างนั้นนะคะ ในที่สุดป๊าป๊าเขาก็ลงทุนให้ นะคะจ่ายค่าเซ้งโรงเรียนให้ หลังจากนั้นป้า Myra ก็ ดำเนินการมาเรื่อยๆจากเด็กนะคะ เริ่มจาก70คนก็เพิ่มขึ้นนะคะเกือบ100คนแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตอนนั้นนะคะจะมีเด็กลูกครึ่งเยอะมากที่มาเรียนที่โรงเรียนคือ ผู้ปกครองของเด็กทีนี้พอเขาเห็นฝรั่งอยู่ที่โรงเรียนเขาก็คิดว่าเป็นโรงเรียนฝรั่งคือ เป็นช่วงที่ป๊าป๊าเขาพักร้อนนะคะเขาก็มาโรงเรียนกับเราทุกวันคือมาส่งเราที่โรงเรียนตอนที่ป้า Myra มาทำงานที่โรงเรียนนี้ มันไกลจากบ้าน ที่เราเช่าอยู่นะคะ ป้า Myra ก็เลยไปแอบซื้อทาวน์เฮาส์ไว้หลังหนึ่ง นะคะเป็นเงินที่ป้า Myra เก็บสะสมไว้ตอนที่ป๊าป๊าเขาให้ตังมาจนสามารถที่จะมีเงินไปดาวน์บ้านบ้านก็ยังผ่อนกับโครงการผ่อนเดือนละ 15,000 ประมาณนี้นะคะซึ่งไม่มีปัญหาเพราะว่าตอนนั้นป๊าป๊าเขาให้ป้า Myra เดือนละ 30,000 อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่าง เราก็พออยู่พอกินนะคะเพราะว่าเราก็มี เงินเดือนจากโรงเรียนอีกนะคะจากการเป็นครูอีก ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อรถนะคะรถยนต์ยังไม่ได้ซื้อป้า Myra ก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์ตอนนั้นก็ยัง ขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานอยู่ป๊าป๊าเขาก็เลยซื้อรถให้คันหนึ่งจำได้ว่าเป็นรถโตโยต้าโคโรนานะคะ <laughs> คันเล็กๆคันหนึ่ง <laughs> ให้ไว้ใช้นะคะซึ่งเขาบอกว่าเวลาที่เขาพักร้อน นะคะเขากลับมาจะได้มีรถใช้ไม่ต้องไปเช่ารถนะคะปกติเมื่อก่อนนี้ ถ้าเขามาทำงานที่เมืองไทยบริษัทจะเช่ารถเช่าโรงแรมให้เขา นะคะจ่ายค่าที่พักให้เขาแต่ว่าถ้าหากว่ามา holiday มาเที่ยวนะคะก็ต้องจ่ายเองจะต้องเช่ารถมาใช้เอง เขาซื้อให้แต่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนเพราะขับยังไม่เก่งนะคะไม่กล้าขับออกจากบ้าน ทีนี้ ในช่วงนั้นน่ะนะคะธุรกิจโรงเรียนอนุบาล ดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็แนะนำกันมาเรื่อยๆโอ้โหเด็กมาเยอะมากตอนนั้นจากอนุบาลนะคะมีอยู่ห้องหนึ่งก็เพิ่มเป็น2ห้อง3ห้องเนอร์เซอรี่ก็เหมือนกันนะคะนักเรียนก็มาเยอะ ธุรกิจของเราไปได้ดี นะคะช่วงหลังนี่ป๊าป๊าเขาจะ พักงานนะคะบางทีเป็นเดือน2เดือนเขาก็มาที่โรงเรียนคือไม่ได้มาช่วยทำอะไรนะคะก็คือมาเวลาที่มีลูกค้ามาสมัครนะที่เป็นฝรั่ง พาลูกมาสมัครเขาก็พูดภาษาอังกฤษด้วยทำให้พวกผู้ปกครองเด็กมีความเชื่อถือนะคะตอนนั้นเราก็ เริ่มยอมรับแล้วล่ะว่า เป็นแฟนกันเพราะว่าจากการที่เขาเซ้งโรงเรียนให้เราแล้วก็เขาซื้อรถให้เรานะคะซึ่งเป็นชื่อของเราเราก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วก็นี้ป้าเมล่าก็เลยบอก เขานะว่าฉันไปแอบซื้อทาวน์เฮาส์ฉันผ่อนดาวเอาไว้ไม่ต้องเช่าบ้านแล้วต้องย้ายไปอยู่แล้วเขาถามว่าเธอเอาเงินมาจากไหนอ่ะ ป้าเมล่าบอกก็เงินที่ป๊าป๊าให้นั่นแหละฉันก็เอามาเก็บไว้แล้วก็เอามาดาวทาวน์เฮาส์ เขาก็เลยจ่ายค่าทาวน์เฮาส์ให้นะคะ ทาวน์เฮาส์ตอนนั้นไม่แพงอะค่ะ 7-8 แสนนะคะเราดาวไป ไม่เท่าไหร่ประมาณคิดว่าน่าจะ150,000ประมาณนี้นะคะ150,000หรือ200,000ป้าเมล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้ป๊าป๊าเขาก็เลย ไปจ่ายกับโครงการนะคะ ทั้งหมดเลยแล้วเขาก็ ไปติดต่อร้านเฟอร์นิเจอร์ให้มาตกแต่งบ้าน built-in นะคะแล้วก็ แต่งบ้านแต่งสวนอะไรทุกอย่างสวยงามเรียบร้อย <laughs> ทีนี้ก็ตกลงว่าโอเคเป็นแฟนแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะตอนนั้นป้าเมล่ามีไม่ได้สนใจอยากจะจดทะเบียนสมรสเพราะมีความคิดว่า โอเคบ้านก็เป็นชื่อเรารถก็เป็นชื่อเราเราไม่ได้คิดการไกลอะไรและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ถ้าหากว่าเราแต่งงาน จดทะเบียนกับต่างชาติทีนี้การทำนิติกรรมอะไรต่างๆในเมืองไทยนะคะจะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากป้าเมล่าก็เลยไม่ได้แต่งงาน นะคะ ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้แหละทำให้มีปัญหาตอนหลังอย่างมากมายนะคะ ทีนี้หลังจากที่ ป๊าป๊าขอเรียกป๊าป๊านะคะป้าเมล่าเรียกป๊าป๊าเพราะว่าเรารักนับถือเขาเหมือนกับเป็นพ่อด้วยเพราะเขา ดูแลเราทุกอย่างนะคะเขารักแล้วก็เอ็นดูเรากับลูก เขาให้เราทุกอย่างคือเขาจะตามใจมากนะคะเรื่องเงินเรื่องทองก็ไม่ขี้เหนียวเลยอยากซื้ออะไรอยากได้อะไร นะคะเขาก็จ่ายให้เขาก็ซื้อให้ เรื่องเพชรเรื่องทองไม่ต้องพูดถึง ทีนี้หลัง3ปีผ่านไปหลังจากที่ทำสัญญาเช่าเซ้งโรงเรียน นะคะ เราก็คิดว่าเขาจะต่อสัญญาให้เราแต่เปล่าค่ะ เขาไม่ต่อสัญญาให้เรา ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่ทำเงินมากนะคะ เป็นช่วงที่คือ เมื่อก่อนเนี่ยเปิด เนอร์เซอรี่ สมัยที่เราเปิดเนอร์เซอรี่เรารับค่าเลี้ยงดูเด็กเป็นรายเดือนแต่ทีนี้พอเปิดเป็นอนุบาล เขาจ่ายเป็นเทอม แต่ละเทอม โอ้โหเราก็ได้หลายแสนนะคะตอนนั้น พัทยานี่กำลังบูมนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากป้า Myra ก็เลยอยากจะเปิดโรงเรียนสอนภาษาแล้วก็เปิดออฟฟิศทัวร์ก็คิดว่าจะเปิดควบคู่กันไป นะคะความสัมพันธ์ของป้า Myra แล้วก็ป๊าป๊าก็ดำเนินไปเรื่อยๆคือยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเพราะว่าเขาก็ยังทำงานอยู่เขายังไม่เกษียณที่เรียกเขาว่าป๊าป๊าเพราะว่าเขาอายุห่างจากเรา26ปีตอนนั้นเรา30กว่านะคะเขาก็50กว่าแล้วนะคะจะ60แล้วเราก็เลยเรียกเขาป๊าป๊าจนในที่สุด ป้า Myra ก็หาเช่าตึกที่เหมาะสมที่จะทำโรงเรียนเช่าไว้2ห้อง นะคะ ใช้เงินสดลงทุนประมาณ 1.2 ล้าน ส่วนเราด้านโรงเรียนเรื่องการขอใบอนุญาตอะไรต่างๆเรามีประสบการณ์อยู่แล้วว่างั้นเถอะ คลิปหน้านะคะ ป้า Myra จะมาพูดถึงชีวิตหลังจากที่ไปเปิดออฟฟิศทัวร์แล้วก็โรงเรียนสอนภาษา นะคะเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ